นี่ โอ้ยลูกดอกเข้าไปก่อน ลงไปแล้ว ไม่รู้ อุ้ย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  โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้พามาอาออกหมายยิงปลานะครับผมนี่สภาพหมายตัวนี้เป็นหมายสะพานแม่น้ำมูลนะครับตัวนี้เป็นเกาะกลางน้ำท่วมนะครับผม อ่าผมว่าจะมาเฝ้าปลาแรดนะครับผม อ่าหมายมันสวยมากครับน่ามีตัวเพราะว่า แม่น้ำมูลนี่ปลาแรดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมถ้าดวงดีก็คงได้เจอตัวกันนะนี่วันนี้เตรียมหัวอาหารมาด้วยนะครับผม ใช้หัวอาหารหวานล่อนะครับผม มาเดี๋ยวเฝ้ากันดูนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม เผื่อมันหมานนะครับผม นี่ โอ้ยลูกดอกเข้าไปก่อน ลูกดอกเข้าไปก่อน ตัวมันเริ่มเลยโดนไหม โอ้ย ช้าไปนิดเดียว มันเริ่มเลยเห็นไหม โอ้โห ป้าอยู่ทำไมน้องวิ่งไปทางนั้น อย่าไปเห็นกำลังจิบพอดีเลย โอ้โหตัวมันเริ่มเลยนะ ลอยกินหัวอาหารเลยดิ เสียดาย เสียดายเสียดาย อุ้ยลงไปแล้ว โดนโดน โดนโดน สาวครับสาวเกือบเปิดกล้องไม่ทันนะครับผม ปลาจีบเสร็จแล้วด้วย โอ้โหไม่รู้ เข้าเต็มเลย
ลืมอยู่ครับ
น่าจะตัวเดิมครับ
ทำแมป
เดี๋ยว อุ้ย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 เข้าหัวเลย เมื่อกี้เมื่อกี้ใจร้อนใช่ไหมตอนยิง เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ยเข้าป่าทำไมเนี่ย
งานผมอยู่หน้าหน้าผมเฮ็ดก็แบบไม่ได้เรียน
มาลุกมา โดนส่วนเหนียวไหม ค่อยๆโยกค่อยๆโยก จิบสวยๆเลยเปิดกล้องเกือบไม่ทัน อ่าใครจะซ้ำ ขอบคุณครับ เต็มเต็ม อ่ะ ลูกดอกติด เข้าโหนกพอดีเกือบข้ามหลัง เฮ้ย ไม่เล็กนะฮะ โอ้โห นี่ เอาจนได้ รอบแรกพลาดนะครับผม
อุ้ยไล่กูหาแล้วนี่
เกือบพลาดมันจีบเสร็จแล้วด้วยเดี๋ยวดิอีกนิดเดียวจะขาดเนื้อแล้ว จีบเสร็จอันนี้น้องซ้ำให้ ทะลุ และแม่น้ำมูล อันนี้คนซ้ำนะขอบคุณนะครับซ้ำให้ กี่แต้มแล้วครับ เจ๋วครับมันหมานครับเดี๋ยวค่อยชั่งกันนะ
เนี่ยฟัง
มากินหัวอาหารในโปรยหัวอาหารไป อ้าว
นี่วิ่งไปวิ่งไปจนโทรศัพท์หล่นเลยเมื่อกี้นี่
โอ้เหรอ เฮ้ย โหเปิดกล้องเกือบไม่ทัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ตัว
น่าจะหลักสี่นะ
โอ้ว่าไลฟ์กูซีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่างเรามีตาช่างอยู่ ลามไว้ก่อน ผมว่าพรุ่งนี้จะไม่เต็มราวสะพานบ่เนาะ ดูดินิดเดียวมันลงไปแล้วเกือบไม่ทัน ดีได้อย่างโดน ปานนั้นดึงปานโดนเต็มเนาะ
อืม
เดี๋ยวดู
ที่ออกส่องเลย
อ่าเดี๋ยวจะช่างแล้วอะ
เอาลงซะยางมึงนั่น
เหนือเป็นกิโลนะฮะ นี่ศูนย์นะ นะช่างทั้งเชือกนะได้เกาะง่ายๆ กิโลกิโล ให้ทายกิโล สี่จุดสี่เก้า ตีเป็นสี่โลครึ่ง นี่ มันมาแล้วครับปลาแรดเรา อ่ะไว้ที่ปลอดภัยก่อนนะ เดี๋ยวเข้ากันต่อฮะเผื่อมีตัวนะนี่ สี่โล สี่โลสี่จุดสี่เก้าตีเป็นสี่โลครึ่งยังได้ มันมันขอบคุณครับที่ซ้ำให้ งานขิง เอาจอดไหมเอา งานขิงงานขิง เขาร่มก่อนเขาร่มก่อน เดี๋ยวเป็นปลาแดดเดียว อ่ะไว้นี่ก่อนนะฮะ
ทำอะไรกิน
ปลาโพงเอ้ยปลาแรดนี่ต้องนึ่งมะนาว นึ่งมะนาวนี่สุดยอด ตัวล่าสุดได้ห้าห้าโลเจ็ด
อืม
<laughs> ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงคลิป
ไหน
เดี๋ยวหมายแตกก่อน
ช่องช่องน้าชื่อว่าอะไร
ต้อมฟิชออนครับ โดนไหม เฮ้ยไม่โดนว่ะ ข้ามหัว นิดเดียว อืมเกือบแล้ว เกือบได้หาละ เกือบละเกือบละ เดี๋ยวผมว่าจะกลับเลยนะครับผมตอนนี้มันเงียบนะครับผมพอดีช่วงบ่ายผมมี เอ่องานที่ต้องส่งลูกค้านะครับผมก็เอาเป็นว่ามีผลงานแต้มเดียวนะครับผมวันนี้ ออกมาสายด้วยนะครับผมปลาก็นี่แหละครับผม วันได้วันไม่ได้วันจะหมานก็อย่างเงี้ยฮะขึ้นแป๊บเดียวก็ได้วันไม่หมานทั้งวันก็ไม่ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงต้องขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะผม นี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ หมายนี้ต้องมาซ้ำนะครับ ไปแล้ว
ก้าเล็กน่ะ นูน
กินเลยฮะ รอเลยฮะ
กินน้ำก่อน
ขาดอะไร ผมชิมทีเดียวเองไม่รู้
อร่อยอยู่
ร้อน
จัง
แซ่บแซ่บ
ขาดอะไร
ส่วงเลย เดี๋ยวกินยาหายเลยเนี่ย กินต้มยำกะทินา
รอจัง
พี่นัทมากินข้าวเร็ว
ต้มปลาแรดต้มปลาแรด เอา แซ่บ
ผู้ชายเครียด